หากคุณเล่นเกม CS2 แล้วไม่รู้ว่าจุดนี้เรียกว่าอะไร ผมจะช่วยคุณเอง สอน Callout ด่าน Mirage จุดสีแดงนะครับเรียกว่า T spawn นะครับหรือจะเรียกว่า T base ก็ได้นะครับผม ส่วนจุดสีเขียวนะครับเรียกว่า T roof นะครับผมส่วนจุดสีม่วงเนี่ยเรียกว่า A ramp รวมถึงบริเวณสีม่วงตรงนี้เหมือนกันก็ยังเรียกว่า A ramp นะครับหรือคนจะเรียก A main ก็ได้นะ ก่อนที่เราจะเข้า A พามาดูข้างบนก่อนนะครับบริเวณสีส้มนี้เรียกว่า parade นะครับต่อมานะครับจุด mark เขียวเรียกว่า stair นะครับผมส่วนจุด mark สีม่วงเนี่ยเรียก triple box นะครับจุด mark สีแดงเนี่ยเรียก A site แล้วก็จุด mark สีส้มเนี่ยเรียก fire box นะครับผมพามาดูส่วนกล่องเยอะๆตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Tetris นะครับผมแล้วก็ต่อมาตรงนี้เรียกว่า sandwich นะครับ จุดต่อไปคือตรงนี้นะครับ under parade นะ และส่วนสุดท้ายของ A นะครับตรงนี้เรียกว่า ticket นะครับผมต่อมานะครับจุด mark สีแดงเรียกว่า jungle นะครับผมส่วนจุด mark สีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่า window นะ ต่อมาบริเวณ mark สีเขียวตรงนี้เรียกว่า connector นะครับบริเวณ mark สีส้มตรงนี้เรียกว่า alley นะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับบริเวณ mark สีแดงคือ mid box นะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยคือ top mid สีเขียวนะครับเรียกว่า chair นะครับส่วนสีม่วงเนี่ยเรียกว่า catwalk บริเวณสีแดงตรงนี้เรียกว่า B short นะครับส่วนบริเวณสีน้ำเงินห้องเล็กๆตรงนี้เรียกว่า ladder room นะครับมาในส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้เรียกว่า underpass นะครับผมถัดมานะครับบริเวณตรงนี้สีส้มเรียกว่า TV นะครับบริเวณสีม่วงเนี่ยเรียกว่า underpass นะครับและบริเวณสีแดงเรียกว่า outside B apps นะครับต่อมาห้องเล็กๆตรงนี้ครับเรียกว่า kitchen นะครับหรือห้องครัวนั่นเอง บริเวณสีแดงตรงนี้เรียกว่า BF นะครับในส่วนต่อมาของ B นะครับผมบริเวณสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่า B pad นะครับบริเวณสีน้ำเงินเรียกว่า van บริเวณสีเขียวเรียกว่า bench ต่อมาบริเวณสีแดงนะครับเรียกว่า B side นะครับและบริเวณสีน้ำเงินเรียกว่า boost box นะครับคนชอบแอบกันเนาะต่อมานะครับบริเวณสีแดงเรียกว่า B short นะครับแล้วก็บริเวณสีน้ำเงินเนี่ยตรงนี้คนก็ชอบแอบกันนะเรียกว่า corner นะครับส่วนตรงนี้นะครับบริเวณ mark สีเขียวเรียกว่า market นะครับผมและจุดสุดท้ายนะครับบริเวณสีน้ำเงินเรียกว่า CT นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสอน Callout ด่าน Mirage เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมเป็นเรื่องเล็กๆที่หลายคนมองข้ามนะแล้วก็ใครอยากดู map อะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ
See, we all about the fancy lifestyle, fast cars with some nice chicks. We all about the fancy lifestyle, fast cars with some nice chicks.